เอาไปไปไงแล้วมันฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้
หมื่น
ครับหมื่นหนึ่งจากใครจำได้ไหม
จากอ่าเฟรมไอ้เฟรมกับอะไรไอ้บางแอปแอป
อ๋อหมื่นหนึ่งอะเนาะเอาล่ะครับไฟนี้เป็นไงบ้างน้องโอ้
ดีใจมากเลยครับ
คิดคิดว่าเราจะปิดเกมวันนี้ได้แบบนี้ไหม
คิดว่าแบบน่าจะระยะยาวกว่านี้
อ๋อระยะยาวคือมั่นใจว่าจะชนะคะแนนระยะยาวใช่ไหมจังหวะที่มันตุ้มกันอยู่จังหวะนั้นอ่ะมันเป็นยังไงเอา replay replay กับช่วงที่เราน็อกเนี่ยจังหวะน็อกมันยังไงนะแทงเข่า
จังหวะยกก็แทงซ้ายพอดีครับ
จังหวะเขาจะต่อยหมัดพอดีใช่ไหม
แทงซ้าย แทงซ้ายใช่ไหมคิดว่าเขาจะลุกไหม
ไม่คิดครับ
เพราะว่า
มันโดนจังๆเลย
จังๆเลยตรงไหนตรงไหนขอโทษนะท้องเราเนี่ย
น่าจะลิ้นปี่
ลิ้นปี่ลิ้นปี่โอ้ตรงลิ้นปี่พอดีจุด จุดสลบนะ ก่อนที่จะโดนลิ้นปี่ตอนนั้นเนี่ยที่พายุหมัดของขุนศึกน้อยเข้ามาตอนนั้นเนี่ยเราตกใจไหมเนี่ย
ไม่เคยกลัวแบบนี้
เหรอ มาแบบพายุบุกแซงไปนะ
ครับไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัวเหรอ
ครับ
โอ้โห วันนี้
มีมึนบ้างไหมตอนโดนไม่ไม่เคย
เออ ไม่ไม่มีแต่
ลงนวมมาเยอะเลย
อ๋อ
ว่าเขามีหมัดแน่
เราก็ เราก็มั่นใจว่าเราเราน่าจะทนหมัดเขาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นแรกตายเป็นตายเลยใช่ไหม ฮะ คิดถึงใครตอนนั้น
หน้าอาจารย์สุรัตน์ครับ
ใครนะ
หน้าอาจารย์สุรัตน์
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ก็มาไหมเนี่ย
ไม่มา
เอาไม่มาแต่แต่พี่หลวงมาพี่หลวงมาก็เหมือนอาจารย์รัตน์มานะเอาล่ะครับผมพี่หลวงวันนี้เกมการการชกวันนี้วางระยะสั้นหรือระยะยาวไง
ครับ ก็ ก็ต่อยไว้ตามที่วางแผนไว้ครับ
ยังไงครับแผนยังไงครับ
คือเรากะจะมาเดินนาทีที่สองยกที่สาม
อ๋อ
แล้วก็ยกยกหนึ่งยกสองเนี่ยระวังเขาหลอกฟันขาแล้วเขาจะต่อยหมัด
ครับ เออเออ
ซึ่งเด็กก็เราก็บอกเขาไม่มีอาวุธอะไรน่ากลัว
ครับผมครับผม
ทีนี้เราเราจะซ้อมว่า เขาเขาอาจจะเป็นมวยเก่ง
ฮะฮะฮะ
แต่ด้วยความที่ความเก่งของของของน้องเขาอะ
ครับครับ
เขาอาจจะไม่ไม่เจ็บตัวเพราะเขาเก่ง
อ๋อ
อ่ะทีนี้เราก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเขาโดนท่าทรหดผมว่าน่าจะจะสู้เราไม่ได้
เออ อ่
พี่หลงคิดไห
ผมก็อย่าประมาท
า
มว่าเกมจะจบแบบไม่ครบยกแบบเนี้ย
เออ
ผมมั่นใจว่าชนะนะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าจะ
อ๋อ ไม่ไม่คิดว่าจะน็อกได้
จะชนะได้ครับเพราะระวังเกมอยู่แล้วว่าหนึ่งสองระวังเขาเขาหลอกฟันขาแล้วก็เขาจะฮุกหมัด
เออ
ทีนี้เราก็บอกให้ไปเรื่อยๆแล้วก็ยกสามยกสามนาทีที่สองผมให้เดินอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ หมดยกไอ้ยกไหนที่มีมีมีหนักใจไหมช่วงก่อนยกสาม
ผมไม่มีหนักใจเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีหนักใจว่าว่าสองยกผมผมตามเกมที่ผมมองไปแล้วว่า
ครับครับ
ผมบอกอยู่แล้วว่าถ้าสองยกไม่หล่นก็เดินอยู่แล้ว
โอ
เพราะยกสามนาทีที่สองผมเดินอยู่แล้ว
้ นั่น
สามสี่ผมเดินอยู่แล้ว
นี่นี่ก็คือแผนแผนหนึ่งเหมือนกันที่เตรียมเตรียมมาเตรียมมาจาก
ผมผมเตรียมมาอยู่แล้วครับ แล้วก็ อาจารย์สุรัตน์ก็ทำกันบ้านทุกวันเพราะผมบอกอย่างเดียวสิ่งที่เราจะชนะเขาคือหัวใจ
ครับครับครับ อ๋อ
ผมบอกน้องเลยว่า
ครับ
มึงจะแพ้กี่สิบไฟก็ได้แต่ไฟนี้มึงห้ามแพ้
เออเออ
ผมย้ำตลอดห้ามแพ้ไฟนี้
น้องชนะไฟนี้ถือว่าโคตรโคตรสวยนะ
ก็ครับผม
อนาคตต่อไปเนี่ยคิดว่าใครใครจะเหมาะสมหรือว่าจะชกล้างแค้นใคร
ก็ สำหรับสายสายเพชรยินดีอยากจะเจอแพรวพราวครับ
ใครฮะแพรวพราวนี่นี่กำลังชกอยู่
จะได้ชิงแชมป์ร้อยสิบห้า
อยากได้ชิงแชมป์ร้อยสิบห้าครับ
ฮะ กับใครนะ
แพรวพราว
แพรวพราว
มาถึงตอนนี้ฟอร์มด้วยฟอร์มการชกของน้องพี่หลวงก็มองว่าน่าจะถึงเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับขอโอกาสไปคือคือเคยได้โอกาสร้อยสิบสองกับเพชรบึงกาฬแล้วเราแพ้เข้ามา
ถึง ครับผมแต่ว่าเราก็อยากชิงร้อยสิบห้ากับแพรวพราว
เราอยากจะร้อยสิบห้า อ่าครับผม ให้เป็นรางวัลของการตั้งใจในการฝึกซ้อม
อ๋อ เรามั่นใจไหมเจอปลาครับอ่ะไม่แน่นะเกิดปลาครับ ชนะไฟนี้หรือหรือไม่แน่นะอาจจะได้เจอกันก็ได้นะพี่หลวง อ่ะ บอกแฟนคลับบอกแฟนมวยหน่อยมังกรเหล็กอ่ะบอกได้เลยครับบอกได้เลย
เดี๋ยวโดบน้ำก่อน
วันนี้เอออ่ะบอกได้เลยวันนี้ทำสำเร็จแล้วบอกได้เลยครับ
อาจารย์ครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับผมเอาชัยชนะไปฝากนะครับผมครับ
อาชีพเท่าไหร่เนาะ
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งเนาะ
แล้วรองเท้าคู่หนึ่งผมว่าฉีด
เออแล้วถามถามนิดนึงจังหวะที่ชนะแล้วเนี่ยไปขึ้นเวทีแล้วก็ไปนั่งกันสามทีอันนั้นอันนั้นคือสวดมนต์หรือไง
อ๋อ คือคือถ้าถ้าพูดเรื่องตรง
เขาคิดไว้แล้วเขาคิดไว้แล้ว
ถ้าพูดเรื่องตรง ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าประมาทหรืออะไรนะครับจะว่าผมโม้ก็ได้ผมชนะนะผมบอกแล้วว่าผมคิดท่าดีใจไว้แล้ว
เออ
เออเขาคิดไว้แล้ว
ว่าถ้าชนะเนี่ยคือผมจะ
นี่ อ๋อนี่คือท่าดีใจเหรอ
เขาคิดไว้แล้วเขาคิดไว้แล้ว
คือจะจะนั่งสมาธิอะไรแบบว่าไม่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อท่านั่งสมาธิ อ๋อ
สบายสบาย
อ๋อมันเป็นท่าที่แปลกใหม่ของวงการมวยไงเพราะว่าถือว่าโอเคครับพี่หลวง
ใช่ครับ นั่งสมาธิคือสบายสบาย
โอเคครับยินดีด้วยนะโอเคครับตั้งการ